นี่คือ BNK48 แล้วก็มี CGM ด้วยนะครับ ในงาน Fan Festival ใช่แล้วนะครับ มาแล้วนี่ครับ Must Be Now นะครับ center โดยน้องเอิร์นเพลงนี้เป็นเพลงที่โชว์เต้นกันแบบเดือดมาก เป็นเพลงสำหรับสายเต้นนะครับของ BNK และก็ CGM นะครับ นี่น้องเอิร์นนะครับอยู่คนหน้านี้ เป็นเพลงที่แฟนๆก็ฮือฮานะครับเพราะว่าเป็น track ที่โชว์การเต้น ทีนี้พอเราพูดถึง Must Be Now ในเวอร์ชันของ BNK แล้วก็ CGM แล้วนะครับ ตอนนี้เรามาดู Original บ้าง Original นี่เป็น NMB48 นะครับนำโดยไซยาเน่ยามาโมโตะไซยากะนั่นเองนะครับเผื่อใครๆยังไม่เคยดูนะครับ ตามไปดู Original Version ของ Must Be Now ได้ครับ คราวก่อนเราพูดถึง No Sleeves นะครับ ที่เขากลับมารวมตัวกันในรอบ 15 ปีนะครับจากคอนเสิร์ตครบรอบ 15 ปีของ No Sleeve นะครับ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีการไลฟ์สดนะครับ นี่ นะครับทั้ง 3 คนนะครับโคจิมะฮารุนะนะครับทาคามินะแล้วก็มีจังนะครับแฟนๆตามไปดูได้นะครับไลฟ์สด คือตอนนี้เนี่ยมันสะดวกมากเพราะว่าถ้าคุณดูในยอทอเนี่ยคุณสามารถจะดูซับได้เลยนะครับจะดูซับเป็นภาษาอังกฤษภาษาไทยได้เลยนะครับพูดถึง No Sleeve แล้วมีเพลงหนึ่งที่เป็น นี่ เป็น signature ของโคจิมะฮารุนะหรือว่านิ่งเนียงก็คือเพลงนี้ คือเพลงฮัตกาตะไวรัสเพลงนี้นะครับเป็นเพลงที่เขาเป็นเรโทรแนว 60 นะครับแล้วก็เล่นคอนเสิร์ตทีไรก็สนุกทุกทีแหละ <laughs> สำหรับแฟนๆ No Sleeve นะครับหรือว่าแฟนๆ AKB รุ่นหนึ่งนะครับที่คิดถึงนะครับ ตามไปดูคลิปนี้ได้นะครับนี่คือจากคอนเสิร์ต 15 ปี No Sleeve เมื่ออาทิตย์ก่อนนี้เองสำหรับ 3 คนนี้ก็ยังเต้นได้สนุกนะครับเพราะว่าอายุก็เพิ่งจะ 30 หน่อยๆเองนะครับสามารถจะเล่นคอนเสิร์ตกันได้ทั้งคอนเสิร์ตสนุกสนานเต้นกันเหมือนกับสมัยเป็น member อยู่เลยนะครับอ้าวแฟนๆตามไปดู No Sleeve กันครับเอาละครับทีนี้เราก็จะเข้ามาสู่การประกาศผลการเลือกตั้ง GE นะครับ General Election ของ BNK48 และก็ CGM48 นะครับอันดับที่ 1 ก็ตกเป็นของน้องพิมพ์ CGM48 นะครับอันดับ 2 นี่น้องพิมพ์นะครับได้ คะแนนโหวต 130,000 กว่าโทเค็นเลยนะครับเยอะมากเลยครับคิดเป็นเงินเนี่ยโอ้โหไม่รู้กี่ล้านบาทสำหรับพิธีกรในปีนี้นะครับก็จะเป็นพี่เผือกนะครับกับพี่โอปอนะครับนี่โอชิผมซึ่งมาแรงมากโดยที่เหนือการคาดหวังของใครๆนะครับก็คือแพนเค้กนั่นเองและนี่อีกคนหนึ่งนะครับที่มาแรงตอนท้ายมากแล้วก็ตื่นเต้นมากก็คือป้าเอย่า นี่ปาเอย่าก็แบกรับความกดดันมากนะครับคะแนนของปาเอย่านี้ก็ได้เป็นแสนเหมือนกันนะครับแสนโทเค็นนะครับ เยอะจริงๆสำหรับในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับสิ่งที่หลายคนไม่คาดคิดก็คือว่าคะแนนสูงๆเนี่ยมันมา ถล่มกันตอนช่วงท้ายๆอย่างคาดไม่ถึงทำให้ member ที่ติดอันดับในผลด่วนครั้งแรกและครั้งที่2หลายคนเนี่ยหลุดหรือก็หล่นจากอันดับที่คิดว่าน่าจะได้นี่ไปหลายคนนะครับคนที่ เสียใจมาก <laughs> ก็คือ V นะครับเพราะว่าหลุดจากคามิเซเว่นไปอย่างน่าเสียดายนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับว่าทุกคนก็ทำอย่างเต็มที่แล้วทั้งตัว member แล้วก็แฟนคลับนะครับก็ให้กำลังใจกันต่อไปนะครับอันนี้ก็คือคลิปของ Official นะครับ ก็เป็นไลฟ์นะครับการประกาศผลนะครับทั้งรายการเลย ความยาวก็ประมาณ4ชั่วโมงกว่าได้นะครับก็ไปติดตามดูได้เลยนะครับตอนนี้ภาพคมชัดสวยงามถ่ายทำ ดีปีนี้ก็ smooth นะครับนี่มาเจอหัวชี้ผมว่าดีนี่แพนเค้กนะครับฟังน้องแพนเค้กพูดหน่อย
ได้ไปเกาหลีแล้วนะ แล้วก็ หนูก็ไม่รู้ว่าจะตอบแทนทุกคนยังไงดี เพราะว่า ตำแหน่งตรงนี้มัน สูงมากจริงๆค่ะ
โอเคครับก็ยินดีด้วยนะครับกับน้องๆทุกท่านที่น้องๆทุกคนที่ได้อันดับที่ต้องการนะครับแล้วก็ยินดีกับแฟนคลับนะครับที่ช่วยกันลุ้นนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆที่ไม่ได้อันดับที่หวังก็ไม่ต้องเสียใจไปเพราะเราก็ทำกันอย่างเต็มที่แล้วนะครับการเลือกตั้งครั้งนี้ทำให้เห็นว่ามีผู้สนับสนุนที่พร้อมจะ สนับสนุน member นะครับอย่างมากมายมหาศาลมากกว่าที่ใครๆคิดเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นอนาคตของ BNK48 และ CGM48 นี้ก็คงจะมีต่อไปอย่างสดใสนะครับ ดูจากคะแนนจากการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับพี่เชอร์นะครับในฐานะของชิไฮนิน
เฌอปรางอารีกุล
พี่เชอร์ก็ขึ้นมามอบผ้าคลุมนี่มาสวมผ้าคลุมนะครับพี่เชอร์มาสวมผ้าคลุมให้กับผู้ที่ได้คะแนนเป็นอันดับหนึ่งนะครับของการเลือกตั้งครั้งนี้ก็คือน้องพิมพ์ CGM 48 นั่นเอง พี่เชอร์ก็มาในฐานะชิไฮนินนะครับเพราะว่า grad จากการเป็น member ไปแล้ว ผู้ชนะปีนี้จะได้ถ้วยทองนะครับถ้าใครจำได้นะครับถ้าเป็นสมัยพี่เชอร์นะครับผู้ชนะก็จะถือคทานะครับในแต่ละปีก็จะต่างๆกันไปปีนี้ได้ถ้วยทองเท่ดีไปอีกแบบหนึ่งก็แสดงความยินดีนะครับกับแฟนๆของน้องพิมพ์แล้วก็น้องพิมพ์ด้วยนะครับที่ได้ เป็นอันดับหนึ่งในปีนี้นะครับน้องๆที่ได้อันดับรองลงมาก็มีปาเอย่าอันดับที่2นะครับอันดับที่3คือ คณิงนะครับ อันดับที่ 4 ก็มินมิน BNK48 อันดับที่ 5 คือแพนเค้กเลยมาแรงมากนะครับ BNK48 เช่นเดียวกัน อันดับที่ 6 ก็โอชิผมเช่นเดียวกันก็คือสีตานะครับหลังจากที่ ลุ้นอยู่นะครับ ปีที่แล้วนี่สีตาพลาด 16 อันดับก็คือพลาดเซมบัสสึไปอย่างน่าเสียดาย ปีนี้ไม่พลาดแล้ว และนอกจากเข้า เซมบัสสึแล้วยังเข้าถึงคาบิเซเว่นนะครับในอันดับที่ 6 นะครับ ส่วนอันดับที่ 7 เป็น CGM48 นะครับ นี่ก็เป็นเรียกว่าม้ามืดอีกท่านหนึ่งนะครับที่เข้าถึงคามิเซเว่นนี่ก็คือผู้ที่ได้อันดับ
สวัสดีค่ะ
48 นะครับ 48 ถึง 33 ผมไล่ยังไง มันน่าจะบอกว่า 33 ถึง 48 ใช่ไหมที่เราจะเรียกว่า next girl นะครับ อันดับที่ 33 ที่จะเป็น center ของเพลงของ next girl กลุ่มนี้นะครับ ก็คือ Panda นั่นเอง ปีนี้ก็ถือว่า Panda ได้โอกาสที่ดีนะครับ ที่ได้เป็น center ของ next girl รอดูผลงานของ Panda แล้วก็ next girl กันนะครับ ฟัง Panda
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะคือหนูดีใจมากๆเลยค่ะที่
ปราศัยหน่อย
ครั้งหนึ่งชีวิตได้ลองเป็น center ดูสักครั้งหนึ่ง
กลุ่มต่อไปก็คือกลุ่ม Under Girls นะครับ อันดับที่ 17 ถึง 32 นะครับ นี่
1 2 3 สวัสดีค่ะ พวกเรา
<laughs> center นะครับของกลุ่มนี้นะครับ ก็คืออันดับที่ 17 ก็คือน้องลูกเกดนะครับ ในกลุ่มนี้มี โอชิผมอยู่ด้วยก็คือนี่เลยอยู่ขวาสุดนี่ เจ้าเฟรมนะครับ <laughs> สำหรับกลุ่มแรกคือ Next Girl นั้นมีอันดับ 44 นี่คือ เอมมี่ครับโอชิผม และก็มาถึงกลุ่ม 1 ถึง 16 นะครับ อันดับ 1 ถึง 16 ก็คือกลุ่มที่เรียกว่าเซมบัสสึนะครับของการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ
ดีใจมาก
center คือน้องพิมพ์นะครับ
ๆโล่งแล้วเหมือนว่าเราได้ยกภูเขาออกจากอกไปเรียบร้อยแล้วค่ะแบบไม่มีความกดดันอะไรแล้วตอนนี้ค่ะ ก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่ทำได้ค่ะ
ก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับเซมบัสสึทั้ง 16 คนนะครับ คนที่อยู่ข้างหน้านี้ก็จะเรียกว่าคามิเซเว่นนะครับ คืออันดับที่ 1 ถึง 7 นะครับ ชอบเว็บนี้เพราะว่าตอนผมเล่นคอนเสิร์ตไฮดร้าแกก็มาถ่ายนะครับ จิกบาลเนี่ย <laughs> ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ จากงานเดียวกันนะครับ ก็ไปติดตามดูได้นะครับ คลิปช่วงนี้ก็จะมีคลิปจากงาน GE นี้ให้ดูกันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ มาถึง กิจกรรมอื่นๆบ้าง นี่คือชุดเพลงคิโปเตกิรีเฟรนนะครับ ก็จะมีน้องๆนี่มาเล่นนี่จีจี้นะครับ มินมินมาเล่นเกมอะไรกันเนี่ย
ทีมพี่อะฉลาดล้ำเหลือ เป็นสาว TikTok ทั้งนั้น ความคิดความอ่านนี่มันเร็วมาก
<laughs>
พี่ขอส่งน้องฮูปค่ะ
ก็จะมีฮูปมีแจนรี่นะครับ ส่วนทีมของจีจี้ก็จะมีปาย่า แล้วก็ป๊อปเปอร์นะครับไปดูครับตลกดีสนุกดีนะครับ เอามา ชวนดูวันนี้เอามาป้ายยาให้ดูกันแล้วไปตามดูคลิปเต็มกันนะครับ
สวัสดีค่ะ Mango Zero พวกเรา BNK48 ค่ะ สวัสดีค่ะป๊อปเปอร์ค่ะ สวัสดีค่ะปายาค่ะ
น้องๆก็ไปออกช่อง Mango Zero นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการโปรโมทคิโบเตกิ Refrain กัน นะครับ ตามไปดูกันครับแฟนๆช่อง Mango Zero นะครับ
ถึงอันดับที่ 14 แล้วยังไม่เป็นชื่อเรา เราต้องปล่อยแล้ว ไม่กดดันไม่คาดหวัง อะไรที่มันเกินตัว คนอย่างหนูคงไม่มีสิทธิ์คาดหวังตำแหน่งที่มันสูงไปมากกว่านี้หรือเปล่า เรียกว่าหนูเจียมตัวเองแล้วกันแต่ทุกคนรู้ไหม
โอ้ อันนี้ในมุมของนี่สำหรับ member ที่พลาดหวังอย่างน่าเสียดายนะครับก็คือมายูก็คือ ผู้ที่จะได้อันดับนะครับในการเลือกตั้งก็จะมี 1-48 ใช่ครับสำหรับมายูนี่ ได้อันดับที่ 49 โดยที่คะแนนเนี่ยขาดไปเพียงนิดเดียวก็จะอยู่ในอันดับที่ 48 แล้วก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับแต่น้องออกมาพูดความรู้สึกให้ฟังแล้วก็พูดดีมากนะครับแฟนๆไปตามชมกันได้นะครับ
ปีนี้เดือดมากจริงๆนึกภาพถ้าตัวเองลงไม่ออกเลยอะขนาดปีนี้ฉันว่าฉันเป็นป้าข้างบ้านนะฉันก็บวมเหมือนกันนะตอนนี้ก็ยังไม่หายเลยอะแล้วแบบมันก็ยังมีความรู้สึกอินอินดิ่งดิ่งอยู่เหมือนกันนะตอนตื่นมาหนูก็เข้าใจเพราะว่าหนูเป็น member ใช่ปะหนูก็มีเพื่อนที่สนิทกับหนูอะไรเงี้ยเวลาเราเชียร์ใครมันก็เป็นสิทธิปกติแต่ว่าเมื่อแบบคำตัดสิน
จีจี้นะครับ สำหรับการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่ได้ลงนะครับ
เดินหน้าต่อไปซึ่งเข้าใจในตัวเองว่าเรา
และก็ได้รับ เลือกให้ไปเป็น commentator นะครับเช่นเดียวกับฟอนต์เหมือนกันไปเป็น commentator
จังหวะที่นั้นมันก็เหมือนแบบมันก็สลายเมื่อ
ในงาน GE4 นี้นะครับจีจี้ก็มาเล่าให้ฟังนะครับถึงความตื่นเต้นนะครับในการลุ้นนะครับโดยเฉพาะ
ปวดใจ ที่ ว่าตัวนะ มีเราใช่ไหมแต่พอมันไม่มีอะ
คนที่ จะลุ้นเป็นพิเศษก็คือ V นะครับซึ่งก็พลาดคามิเซเว่นไป
ขนาดปีนี้ฉันว่าฉันเป็นป้าข้างบ้านนะฉันก็บวมเหมือนกันนะตอนนี้ก็ยังไม่หายเลยอะแล้วแบบมันก็ยังมีความรู้สึก
แบบน่าเสียดายนะครับ คือ คามิเซเว่นนี่จะมีถึงอันดับ 7 นะครับส่วน
อินดิ่งดิ่ง
V นั้น
อยู่เหมือนกันนะตอนตื่นมา
หล่นมาอยู่ที่อันดับที่ 8 นะครับ
น้องเป้เหรอมาคุย
จีจี้ก็เล่าให้ฟังสำหรับ
แล้วหนูก็เป็นคนหนึ่งที่หนูก็เป็นตัวของตัวเอง
เหตุการณ์นะครับในขณะที่เป็น commentator นะครับใครเคยใครได้ดูนะครับในช่วงที่จีจี้กับ
แล้วเราจะชอบ character อะไร แล้วแบบ
ฟอนต์นะครับเป็น commentator มาเล่าให้ฟังกัน
น้องเป็นคนที่
ในช่องคอมเมนต์นะครับส่งคอมเมนต์กันมาได้เลยครับ
ให้แบบหนู
คาร่าคือไปแบบเจอใครก็ สวัสดีค่ะ ขอถ่ายด้วยนะคะ แล้วเราก็มีทูตนะคะ อย่างน้องเปนะคะ ที่เป็นเพื่อนกับศิลปิน T-Pop เยอะมากนะคะ ทุกวงบอกชื่อมาเถอะเปรู้จักหมดอยากได้ feedback
น้องฟอนนะครับ คุยเรื่องคาร่านะครับไปออกรายการนู้นรายการนี้นะครับ ช่วงนี้คาร่าก็กำลัง ทำการโปรโมทกันนะครับสนุกสนานนะครับแฟนๆไปตามดูนะครับฟอนพูดอะไรนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เป็น commentator ในช่วง การประกาศผล GE นะครับร้องไห้หนักมากบนเวทีนะครับคือน้องวีนั่นเองนะครับก็พลาด
หนูไม่อยากออกไปตอนนั้นจุดๆนั้นคือหนูเศร้าจริงๆเศร้าแบบเศร้ามากๆแบบร้องไห้แบบสะอึกสะอื้นปกติคนนั่งอย่างนี้แชมพูหันมาหาหนูเลยแบบพี่วีว่ามากอดมาแบบเอาทิชชู่ยื่นให้แบบซับน้ำตาแล้วก็แบบไม่เป็นไรนะคะพี่วีพี่วีแบบว่าเก่งที่สุดพี่วีเป็นอันดับหนึ่งในใจแชมพูหนูแบบนี่สินะกำลังใจจากไอดอล
คามิเซเว่นไป อย่างน่าเสียดาย พี่วีก็พูดถึงน้องแชมพูนะครับ ที่มาให้กำลังใจนะครับในช่วงประกาศผล GE นะครับ
ทุกคนป๋าชอบเปิดดูคลิปหนูมาก ตอนเช้าตื่นมาคือหนูจะได้ยินเสียงแบบเสียงเพลง BNK ทุกเพลงอะเธียเตอร์ก็เปิดนะ
นี่ก็คือคนที่มาแรงมากที่สุดอีกคนหนึ่งนะครับในการเลือกตั้งครั้งนี้
ร้องไห้ด้วย ตอนที่หนูส่งใบสมัครอะหนูไม่คิดว่าหนูจะติดเซมด้วยซ้ำแต่ถามว่าหนูหวังคามิเซเว่นไหมหนูหวังอยู่แล้วใครๆก็หวัง
ปาเอย่า BNK48 รุ่น 3 นะครับ ปีนี้ มาถึงอันดับที่2เลยนะครับแบบที่มาแรงตอนท้ายแบบตื่นเต้น สั่นประสาทของทุกด้อม <laughs> นะครับไปฟังปาเอย่าคุยความรู้สึกนะครับหลังจากที่ผ่านช่วงเวลาที่ตื่นเต้นที่สุดไปแล้วนะครับ
คือขอบคุณทุกคนก่อนละกันที่แบบว่าโหวตให้ขนาดนี้เอาจริงหนูพูดจากใจจริงๆเลยว่าตอนที่หนูส่งใบสมัครอะหนูไม่คิดว่าหนูจะติดเซมด้วยซ้ำจริงๆอันนี้จากใจเลยแล้วก็หนูก็ไม่ได้คาดหวังอะไรแต่ว่าการที่หนูเขียนคามิเซเว่นลงไปมันคือการที่ให้ทุกคนแบบเหมือนมีแรงในการช่วยโหวตให้มันมาถึงแบบให้ได้สูงที่สุดอะไรเงี้ยแต่ถามว่าหนูหวังคามิเซเว่นไหมหนูหวังอยู่แล้วใครๆ
<laughs> โอเคนะครับไปติดตามชมกันนะครับ
มีคนร้องไห้
ตอนนี้คือคนที่มาแรงที่สุดคนหนึ่งนะครับใน
ที่จะ โหวตให้หนูคามิเซเว่น
BNK และ CGM ยุคปัจจุบันนะครับน้องปาเอย่าอันนี้ก็คือ
หนูก็เขียนคามิเซเว่น แล้วตอนประกาศอันแรกใช่ไหม
ไม่เราเมื่อกี้
ไลฟ์นะครับของ BNK เป็นไลฟ์
ที่ถามพี่ไทนินคือเขาต้องเต้นในชุดไม่
ควันหลง จากงาน GE นะครับ
ก็คือ
ก็จะมี
member
ฮูปนะครับสตางค์ป๊อปเปอร์นะครับอีกคนนี่ชื่ออะไรอ่ะมาดิเรา test ผู้ชมเราหน่อย <laughs> ติดตามไหมนี่เกรซใช่ไหมคนนี้คือเกรซใช่ไหมคุณตัตตี้บอกโอเคขอบคุณครับ <laughs> มาดูคาร่ากันบ้างนะครับนี่เป็นการโชว์ที่ไหนนะครับพี่ปึก World Celebration Party นี่ สังเกตฟอนต์นะครับแม่เวลาแก โยนใหม่นี่ ได้รับการกล่าวขวัญถึง <laughs> นี่ ว่าเด่นมาก ฟอนต์คือคนไหนฟอนต์คือคนอยู่ซ้ายสุดนะครับโอชีผมเอง <laughs> อ้าวแฟนๆตามไปดูคาร่าได้นะครับในคลิปนี้ครับเป็น perform ที่ดีเลยทีเดียวเป็นอีกคนที่ประสบความสำเร็จนะครับหลังจากที่ปีที่แล้วนะครับพลาดเซมบัสึไปปีนี้ซีตาสามารถเข้าสู่เซมบัสึได้แล้วแล้วยิ่งกว่านั้นคือสามารถเป็นคามิเซเว่น ได้สำเร็จด้วยนะครับเป็นความยินดีของเหล่าผู้สนับสนุนนะครับ <laughs> ยินดีด้วยกับน้องนะครับนี่คือเพลงที่สิตาเป็น เซมบัสึ นี่ก็คือเพลงเดบิวต์ของ CGM48 เลย อีกเพลงหนึ่งนะครับที่สิตาเป็น center ร่วมนะครับก็คือ Melon Juice นี่ เป็น center ร่วมนะครับเป็น double center นะครับหนึ่งใน double center นะครับอีกคนก็คือคันนิ้งสำหรับท่านที่ยังไม่เคยชมนะครับตามไปดูกันครับเพลงนี้โยกกันหัวคลอนเลยนะครับตามไปดู Melon Juice ของ CGM48 ได้โอชิผมอีกคนหนึ่งนะครับก็คือมามิง CGM48 นะครับสำหรับงานของมามิงก็มีได้รับโอกาสเป็น center อยู่หลายเพลงนะครับใน CGM นะครับเพลงหนึ่งก็คือเพลงนี้ 2565 นี่ MV ก็สวยมากเลยนะเนี่ย ใครยังไม่เคยดู MV นี้นะครับอย่าพลาดนะครับไปดูเขาถ่ายสวยมากเลย นี่ ดูเพลินครับวิวดีมากๆเลยนะครับปีนี้ มามิงก็อยู่ใน เซมบัสึนะครับไม่หลุดนะครับแม่ ทีแรกก็ หวาดเสียวเหมือนกันเพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากในช่วง โค้งสุดท้ายนะครับไปติดตามชมกันครับไปเจอคลิปนี้มานี่เป็นโชว์เมื่อต้นปีนะครับนี่เป็นโชว์ที่ญี่ปุ่นนะครับเป็นงานไทยเอ็กซ์โปนะครับที่ BNK48 และ CGM48 นะครับไปออกงานนี้ นี่
BNK48 はバンコクで CGM48 はเชียงใหม่ です
นี่พี่เชอร์พูดภาษาญี่ปุ่นเลยนี่แน่
มาเราก็มาพูดคุยกันเรียบร้อยสักนิดสักหน่อยแล้วขอแนะนำตัวให้ทุกคนรู้จักกันก่อนนะคะว่าวันนี้มี member คนไหนมาบ้างนะคะให้ชิโกโชไกชิมาส สวัสดีค่ะこんにちはชาปุรัง BNK48 のชาปุรังです
ชาปุรัน ชาปุรันนั่นเองนะครับเฌอปราง
สวัสดีค่ะ BNK48 のแพนเค้กです
แพนเค้กนะครับ โอชิผม <laughs> แล้วก็เป็นน้องๆ CGM นะครับแล้วก็อีกหลายๆท่านนะครับเอามาให้ดูเพราะว่าเผื่อหลายๆท่านนะครับยังไม่รู้จักแพนเค้กนะครับให้ดูนี่คือเพลง77ดินแดนแสนวิเศษนะครับ original นี่เป็นของ AKB Team 8นี่ member ที่ได้รับเลือกให้ไปโชว์ต่างประเทศนี่ก็คือเขาก็จะเลือกแล้วนะครับว่าไปโชว์แล้ว ทำได้ดีนะครับก็มีแพนเค้กไปด้วยนี่จะให้ดูอันนี้แหละ <laughs> ไปต่อแล้วก็เป็น งานที่แพนเค้กได้เป็น center นะครับก็คือเพลง Iwake Maybe นั่นเอง MV เพลงนี้ก็ทำดีมากเลยนะ
ที่วิ่งไปตามแรง
สำหรับท่านที่ยังไม่ค่อยรู้จักแพนเค้กนะครับไปชม MV อิวาเกะ Maybe ได้เลย เพราะว่าจะได้เห็นแพนเค้กเยอะเลยใน MV นี้เขาทำดีเลยนะครับ ส่วนอันนี้เป็นคลิปตอนที่แพนเค้กนะครับเป็นน้องใหม่อยู่ในทีม N5 นะครับเมื่อปีที่แล้วนั่นเอง ใครที่ยังไม่เคยชมคลิปในช่วงนั้นนะครับ ตามไปดูได้นะครับ นี่เป็นคลิปเมื่อช่วงปีที่แล้วตอนที่รุ่นหนึ่งยังอยู่กันครบนะครับ ผมเคยเห็นแฟนเพลง K-POP เนี่ยเขาจะเอาเพลง Girl Group เนี่ยในเพลงเพลงหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีการแบ่งท่อนร้องนะครับ ก็จะมีแฟนคลับเนี่ยมักจะเอาท่อนร้องเนี่ยไปแกะนะครับว่าท่อนร้องเนี่ยใครร้องท่อนไหนเป็นท่อนไหนแล้วก็มาทำเป็น color code นะครับเราก็จะเห็นในวงการ K-POP แฟนคลับของวง K-POP โดยเฉพาะ Girl Group หรือว่า Boy Band เนี่ยเขาก็จะทำ color code เนี่ยมาให้ดูกันสนุกๆนะครับ ตอนนี้ ปรากฏว่า วงของไทยเราวงไอดอลของไทยเราเนี่ยมีแฟนคลับในต่างประเทศเนี่ยอย่างที่เอาคลิปนี้มาให้ดูนี่เป็นช่องของชาวอินโดนีเซียนะครับทำ color code เพลง คิโบเทกิ Refrain เลยนี่มีทุกภาษาเลยมีทั้งภาษาไทยด้วยแล้วภาษาอังกฤษ แล้วก็รวมทั้งภาษาอินโดนีเซียด้วยนี่เป็นอีกก้าวหนึ่งนะครับ แปลว่าวงไอดอลของไทยเนี่ยมีแฟนคลับในต่างประเทศแล้ว ก็นับเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราสามารถจะยืนระยะนะครับของวงเราเนี่ยได้นานนะครับไป 5-6 ปีเหมือนกับ BNK เนี่ยเราจะมีแฟนคลับต่างประเทศเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่เป็นสิ่งที่ อยากให้ ดูเอาไว้นะครับว่าถ้าสมมุติว่าเราสามารถจะทำให้มันยืนระยะได้เนี่ยวงนั้นจะมีแฟนคลับ ถ้าสมมุติว่างานของเราเนี่ยดีในมาตรฐานหนึ่งเลย แล้วก็ มีการสนับสนุนที่ทำให้ยืนระยะได้นะครับ ในช่วงเวลาที่ยาวนานเช่น 5-6 ปีเนี่ยเราจะมีแฟนคลับจากต่างประเทศเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแบบที่เห็น กับ BNK48 และ CGM48 ตอนนี้นะครับมีแฟนคลับต่างประเทศนี่ มาติดตามงานแล้วเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับ อดีตสมาชิก BNK48 รุ่นหนึ่งนะครับ โมบายนั่นเอง ในโชว์นี้มีอีกคนหนึ่งจาก BNK48 รุ่นหนึ่งนะครับก็คือแก้วนั่นเอง ตอนนี้2คนนี้ก็น่าจะเอาดีทางสายเป็นนักร้องนะครับแฟนๆก็ตามไปสนับสนุนกันได้นะครับ นี่ก็โมบายเช่นเดียวกันนะครับ เป็นงาน cover เพลงฮิตๆนะครับในหลายๆยุคนะครับ Cover Club นะครับของ Leo นะครับ แฟนๆโมบายก็ไปชมกันได้นะครับโมบายก็ร้องเพลงเพราะแหละ
กับ CGM ใช่ไหมคะ รู้สึกว่าก็ปกติดีค่ะ เพราะว่าเราก็เคยแบบว่าละลายพฤติกรรมอยู่ด้วยกันมาประมาณนึงแล้วหลาย ๆ งานที่แบบมีงานรวมหรือว่าก็มีการแบบว่าติดในเพลงเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็น่ารักกันทุกคนใช่ไหมคะ ใช่
ก็สนุกค่ะ แบบว่าทุกคนก็แบบชวนเล่นกันสนุกสนานรู้สึกว่า
CGM 48 และ BNK48 นะครับ ไปโปรโมทเพลง Hiboteki Refrain นะครับ ในรายการ INN Entertainment นะครับ แฟนๆ ตามไปชมกันได้ครับ วันนี้ช่วง Your Idol ของเรา หมดยังพี่ปึก
หมดแล้ว
วันนี้ช่วง Your Idol ของเราก็มีประมาณนี้นะครับ มาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า นะครับ อยากให้พูดถึงใครนะครับ อยากให้พูดถึงไอดอลคนไหนกลุ่มไหน ส่งคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ